ด้วยสบายๆผ่อนคลายผ่อนคลาย
ตถาคต รู้ไหมว่าข้ากำลังนึกถึงอะไรอยู่ ครั้งหนึ่งที่ท่านมาให้โอวาท แต่ท่านเอาแต่นิ่งเงียบ ไม่พูดจาสักคำ ท่านเพียงแค่เด็ดดอกบัวมาจากสระและเอาให้ภิกษุดู แถมรากของบัวนั้นยังเปื้อนโคลนอยู่เลย มันถูกเรียกว่าปุสปาสูตร พวกเราไม่เข้าใจ แต่มหากัสสปะ เขากลับเข้าใจ
บางสิ่งที่กล่าวด้วยคำพูดได้ เราได้พูดไปหมดแล้ว บางสิ่งที่กล่าวเป็นคำพูดไม่ได้ เราได้ส่งต่อให้มหากัสสปะ อานนท์
ฮะ
หากความอัศจรรย์ของดอกไม้บาน สามารถเห็นด้วยดวงตาของจิตในสมาธิ จากนั้นชีวิตของเจ้าจะเปลี่ยนแปลงไป
ข้ายังไม่เข้าใจ
ดอกบัวดอกนั้นเน่ะ เริ่มการเดินทางของมัน ตั้งแต่ตอนอยู่ใต้น้ำ มันเบ่งบาน และโตมากขึ้น จนมัน โผล่พ้นจากน้ำ เพื่อเป็นปัจเจก เช่นเดียวกับ ที่เราพ้นจากโลกใบนี้ เพื่อบรรลุความจริงอันสูงสุด
คลิปสั้นๆนะแต่มีความหมาย นะดอกบัวดอกหนึ่งที่เดิมมันก็อยู่ใต้น้ำสุดท้ายเนี่ยมันก็ค่อยๆเบ่งบานขึ้นมาพ้นน้ำเช่นเดียวกับเราที่พ้นไปจากโลกเห็นไหมสภาวะนี้เนี่ย มันบานขึ้นมารู้ตื่นเบิกบานคือพุทธสภาวะ ที่เบ่งบานขึ้นมาอยู่เหนือโลกพ้นโลกเห็นไหมสภาวะพ้นโลก นะขันธ์มันแยกออกจากขันธ์ขันธ์คือโลกโลกคือขันธ์เพราะฉะนั้นการที่จะไปพ้นโลกคือโลกุตระได้ก็คือการพลิกเข้ามาดูภายในเห็นใจที่ว่างเนี่ยดอกบัวหนึ่งดอก แล้วดอกบัวที่ท่านชูขึ้นมาเนี่ยมันยังมี ดินอยู่เลย โนโลตัส ถ้าไม่มีนะ ไม่มีโคลนตม ก็ไม่มีดอกบัว ถ้าไม่มีทุกข์ ถ้าไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม ถ้าเราไม่เจอความทุกข์เราจะมาหาทางที่จะพ้นทุกข์ไหม นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปรังเกียจความทุกข์ ความทุกข์มีโดยปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเจอตัวนี้มันจะไม่มีผู้ไปทุกข์กับทุกข์นั้น ทุกข์นั้นก็มีอยู่ตามธรรมชาติของมันมาแล้วก็ไปตามเหตุตามปัจจัย อย่าไปเพิ่มความทุกข์ด้วยการไปยึดมั่นถือมั่นไอ้ตัวรูปนามขันธ์ห้าเป็นเรา เพราะฉะนั้นการจะไม่ยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้าเป็นตัวเราของเรา ก็คือการแสวงหาตัวเราที่แท้จริงซะ เพราะตัวนี้มันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง เมื่อเราเจอตัวเราที่แท้จริงแล้วเนี่ยนะ นั่นน่ะคือประตูทางออกจากความทุกข์ทั้งปวงในวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นในคลิปนี้สั้นๆเนี่ยท่านบอกเลยว่าสิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่เราอธิบายอธิบายมาเยอะแล้วใช้ภาษาพูดนะ แต่สิ่งนี้มันไม่สามารถอธิบายได้เลยนะ แต่มันก็ต้องใช้ภาษาในการสื่อในการอธิบาย แต่สำหรับเนี่ยพระมหากัสสปะเนี่ย ท่านเข้าใจ พอเข้าใจปั๊บท่านก็ยกให้พระมหากัสสปะเป็นสังฆปรินายกองค์แรกของสายเซน สายเนี่ยโลตัสเนี่ย <laughs> สายดอกบัวดอกเดียวเนี่ย นะฮะท่านยกให้นี่นี่ตามตามในเรื่องเลยนะฮะนั้นสายเซนเนี่ยมันก็เริ่มต้นแต่แต่ท่านมหากัสสปะเป็นองค์แรก แล้วองค์ที่สองใครรู้ป่ะพระอานนท์เพราะพระอานนท์เนี่ยตอนเป็นโสดาบันเนี่ย จิตพระอานนท์ยังยังยังอย่างนี้อยู่เลยนะยังอย่างนี้อยู่เลยเพราะว่าพระอานนท์เนี่ยถึงท่านฟังมาเยอะก็ตาม แต่ท่านฟังเพื่อจดจำ ไม่ใช่เพื่อการปฏิบัติ เพราะหน้าที่ของท่านคือท่านต้องการจดจำทุกทุกพระสูตร หรือทุกคำสอนของพระเจ้า เพราะฉะนั้นท่านจะไม่มีเวลาที่จะมาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นท่านเป็นโสดาบันชนิดที่เรียกว่ายังเกิดยังมีการห่อหุ้มอยู่เลย แต่รู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก่อนที่จะเกิด ปฐมสังคายนาเนี่ยนะฮะ ท่านก็เดินจงกรมนะ เดินจงกรมแล้วจิตท่านเนี่ยตั้งมั่นอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยติดอยู่อย่างเงี้ยนะมันยังมันตั้งมั่นอยู่ เดินจงกรมตั้งมั่นอยู่ทำไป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 นะด้วยความอยากที่จะบรรลุเนี่ยนะ แต่พอสุดท้ายเนี่ยนะท่านก็ไม่ไหวแล้ว ฉันหมดหมดกำลังแล้ว ก็ล้มตัวลงนอนด้วยความผ่อนคลาย ขณะที่ล้มตัวลงนอนด้วยความผ่อนคลาย จิตมันแยกออกจากกัน จิตมันท่านเห็นจิตของท่านแยก ตัวจิตนอกจิตในกับจิตนอกเนี่ยมันแยกออกจากกัน จิตตัวนอก จิตตัวในแยกออกจากขันธ์ห้าอย่างชัดเจน ท่านบรรลุโสดาบันในขณะที่กึ่งนั่งกึ่งนอนจำได้ไหมเป็นสภาวะที่ แยกส่วนออกมา คุณลุงหวีดเป็นฆราวาสที่บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ ได้รับการรับรองโดย หลวงตามหาบัวนะฮะ คุณลุงหวีดเนี่ย ท่านอยู่กับตัวรู้เนี่ยอยู่กับสภาพแบบนี้มาเป็นเวลาสองปีเต็มๆนะท่านปฏิบัติท่านปฏิบัติเคร่งครัดมากท่านใช้เวลาทั้งหมดแปดปีในการปฏิบัติแล้วเนี่ยอยู่สุดท้ายท่านมาอยู่กับสภาวะอย่างเงี้ยนะท่านมีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ท่านจะต้องปล่อยรู้พยายามจะปล่อยรู้คือปล่อยอะไรปล่อยวิญญาณ เนี่ย คุณลุงทำไม่ได้ ทำแล้วบางคืนนอนไม่หลับเลยนะแล้วก็พยายามไปหาพระสองปีเต็มๆท่านก็ ไปกราบพระซึ่งท่านไม่ได้บอกเสียดายท่านไม่ได้บอกชื่อว่าเป็นใครอะไรยังไง ท่านก็บอกว่าทำอย่างนี้สิ่งนี้ปล่อยมันไปเลยไม่ต้องไปหยิบมาพอคุณหยิบคุณก็ต้องปล่อยปล่อยมันเฉยๆไปเลยคุณลุงก็ไม่เข้าใจก็พยายามไปพยายามไปปล่อยนะจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะฟังดูท่านปล่อยรู้ของท่านยังไง
วิธีการปล่อยรู้คุณลุงหวีดบัวเผื่อน วิธีการปล่อยรู้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆบางครั้งเราอาจจะมองว่าเวลานี้เมื่อมองย้อนเข้าไปดูภายในใจ มีเพียงผู้รู้กับผู้ที่ถูกรู้ เป็นสิ่งที่เกิดดับถามว่าสภาวะนี้เป็นอย่างไร เขาบอกว่ามันมีผู้รู้ตัวหนึ่ง แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันมีสามตัว โดยที่เขามองไม่เห็นตัวนั้นคือตัวที่กำลัง เห็นผู้รู้ และเห็นสิ่งเกิดเกิดดับดับ ตัวที่สามคือตัวที่สำคัญที่สุด ซึ่งก็คือผู้เห็นหรือผู้รู้ตัวในนั่นแหละ ผู้รู้ตัวนอกเป็นอวิชชาเป็นสิ่งเกิดเกิดดับดับก็เป็นของไม่เที่ยงไป เมื่อเราจับผู้เห็นหรือผู้รู้ตัวในอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเห็นทั้งสองสิ่ง ที่อยู่ภายนอกที่เกิดดับนั้นได้ เราจะปล่อยผู้รู้ตัวนอกทันทีเลยกล่าวคือ สองตัวนอกนั้นไม่ใช่ สิ่งที่เกิดดับก็ไม่ใช่ ผู้รู้ก็ไม่ใช่ แต่เป็นผู้เห็นต่างหากหมายถึงผู้เห็นตัวใน ที่เป็นความรู้สึกภายในจริงๆที่เรายังถอยมาไม่สุดขอบ ย้อนเข้ามายังไม่สุดขอบ เมื่อเราย้อนเข้ามาถึงสุดของขอบนี้ เราจะเห็นว่าโอ้ มันมีตัวผู้เห็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ภายใน มันมีสามตัว ทำอย่างไรถึงจะให้มันมีสภาวะเดียว คือผู้เห็นนี้ตัวเดียวเท่านั้น ผู้เห็นตัวนี้แหละ คือผู้รู้ที่บริสุทธิ์ ส่วนผู้รู้ที่เป็นอวิชชาเป็นตัวนอกไป
เข้าใจไหม ถ้าสมัยก่อนฟังแล้วไม่เข้าใจหรอก สิ่งถูกรู้แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งผู้เห็น นี่เราจะเข้าใจชัดเจนเลย สบายเลย เห็นไหมเนี่ยคุณลุงหวีด ซึ่งท่านปฏิบัติแปดปีเองนะคะนะเดี๋ยวนั่งคำนวณเลย อ่านหนังสือท่าน ถ้าท่านเริ่ม